สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่ BM นะครับกับวันอาทิตย์ที่ 10 นะครับ ก็เข้ามาปกติทำงานทุกวันนะครับ ผมไม่มีวันหยุดนะครับ ก็ 365 วันต้องบอกว่าทำทุกวัน เที่ยงครึ่งอยู่ที่ BM นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาเยี่ยมลูกค้าที่ BM แล้วก็จะเดินทางไปศูนย์บริการ อันนี้คือบรรยากาศที่ BM นะครับ วันอาทิตย์ก็จะมีลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการ นะครับ เราจะมีด้านบาร์กาแฟนะครับ ด้านบาร์กาแฟเชิญลูกค้าครับ ด้านบาร์กาแฟนะครับ ขออนุญาตถือแก้วกาแฟด้วยแล้วกัน เดี๋ยวคอแห้ง นะครับ ด้านบาร์กาแฟนะครับ อันนี้ลูกค้าจะรับรถซิตี้ ใช่ไหมพี่แจ็คซิตี้ แล้วก็คันนี้ผมตรวจแล้วพี่ รถไฟน้ำมันโชว์ให้ตังค์คุณลูกค้าเติมน้ำมันด้วย เพราะว่าที่โรงงานน้ำมันหมดเขาลังไปซื้ออยู่ ลูกค้าสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ลูกค้าก็ที่มานั่งรอนะครับ อันนี้ นะครับวันอาทิตย์เดี๋ยวผมจะไปศูนย์บริการนะครับ จะเข้าโรงงานนะครับ แต่ว่าขออนุญาตมาสวัสดีลูกค้าก่อน ลูกค้าสวัสดีนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นะครับ ก็จะเป็นลูกค้าที่รอเซ็นสัญญา ซึ่งวันอาทิตย์เนี่ยจะมีไฟแนนซ์อยู่ครบนะครับ เจ้าหน้าที่ธนาคารครบทุกแบงค์นะครับ ก็เดี๋ยว ลูกค้าเนี่ยได้รับการบริการทุกคัน แล้วก็เดี๋ยวเคสเนี่ยเรื่องเคสเรื่องอะไรเนี่ยมันมีเรื่องวาระเข้าประชุมอยู่แล้ว หรือติดตรงไหนเราตามให้ลูกค้ามาส่วนใหญ่ก็จบครับ ได้รถไปใช้ ที่สำคัญเนี่ยต้องตรงคอนเซปต์100เดียวนะฮะเมื่อกี้ซิตี้ที่ผมทักพี่เขาคันนี้ผมตรวจให้เรียบร้อยแล้ว พอดีวันนี้นะครับ เห็นก็ดูสภาพให้เรียบร้อยแล้ว สวยงามนะครับ ออกรถ100เดียวแล้วก็ผ่อน 6,000 กว่าบาทกับซิตี้คันนี้ เดี๋ยวจะขออนุญาตนะครับ พาไปโรงงาน พอดีวันนี้ลูกค้าที่นี่เยอะแล้ว เมื่อกี้วิวบรรยากาศวันอาทิตย์ก็ลูกค้าเยอะ วันนี้มีก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงนะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับ แล้วก็ต้มจืดนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพานั่งรถไป วันนี้เอาคันนี้ไปแล้วกัน เดี๋ยวไปโรงงานกัน จะไปเข้าโรงงานหน่อยครับวันนี้อ่ะปิดประตูให้ทีครับรุ่นนี้จะปิดประตูแรงนิดนึงเป็นรุ่นเดียวของเบนซ์ที่คุณอาจจะปิดประตูไม่ชินที่ปิดประตูอยู่ด้านนี้ครับดึงครับดึงออกมาโอเค น้องไม่เคยนั่งต้องแรงกว่านี้ครับต้องแรงกว่านี้ครับจริงๆครับ จีต้องแรงครับปิดประตูจะแรงนิดนึงอาจจะตกใจว่าเบนซ์ปิดประตูแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นเจ้าหน้าที่การตลาดนะครับของธนชาติก็อยู่ standby นะครับผมนี่แอปเซ็นไปเยอะแล้วนะครับไม่ใช่ไม่มีนะครับซัดไป7แอปแล้วครับนั่งรอลูกค้า7แอปก็คือ7เคสนะครับ เซ็นไปให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวขออนุญาตไปที่โรงงานนะครับ ลูกค้าก็จะมีรอเซ็นมีก๋วยเตี๋ยวนะครับมีมาทานฟรีนะครับผมพี่แกร็บพี่ไลแมนนะครับผมหรือใครที่ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาทานได้นะครับผม ตอนนี้เราออกจาก BM Motor Group นะครับ ซึ่งผมจะไปที่โรงงานวันนี้ฝนตกหน่อยนะครับฝนตกลูกค้าเราก็ยังเยอะก็ดีใจครับทำให้มีกำลังใจทำงานทุกวันเลยครับ ฝนตกขับรถระวังระวังนิดนึงนะครับ ซึ่งก็ โรงงานหนึ่งจะอยู่ที่อยุธยานะครับวันนี้เดี๋ยวกำลังเดินทางเข้าไป นะครับ มีรถจะรับอยู่หลายคันนะครับซึ่งตอนนี้ทางโรงงานเนี่ยเร่งผลิตอยู่ทั้งรถที่จะผลิตออกมาขายแล้วก็รถที่จะรับนะครับรวมถึงกลุ่มรถ นะครับที่เข้ามาใหม่ซึ่งต้องบอกว่าสต็อกแน่นมากแบ่งคนมาช่วยไล่รถในโรงงานนะครับผมมาช่วย support ฝั่งโรงงานหน่อยว่า manpower เขาเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอนะครับเราก็เลือก manpower ที่มี skill เนี่ยเข้ามาทำวันนี้เดี๋ยวผมพาไปชม ออกจาก BM ผมก็มุ่งหน้าไปโรงงานซึ่งภารกิจนะครับ ที่เราจะต้องประจำของเราเลยต้องเข้าไปดูพี่เสือมันมีไอ้ ป้าที่เขาขอเรื่องสนับสนุนอาหารสุนัขไว้อะผมให้บิวเขาไปซื้อมาแล้ว นะครับเดี๋ยวมีให้คนไปส่งให้แกก่อน9 โมงนะครับซึ่งแกจะอยู่รับอยู่บ้านอยู่สะดวกรับตอน9 โมงก็เดี๋ยวให้คนเอาไปให้นั่งสบายไหมพี่เสือจีสูงใช่ไหมฮะ
ใช่วิสัยทัศน์ดี
แต่ผมแปลกใจมากเลยครับรถใหม่พี่ดูใบปัดน้ำฝนเขาอันนี้เนี่ยให้ดูผมว่าเบนซ์ดีทุกอย่างเลยนะแต่ดู ใบปัดน้ำฝนดังมากเลยกระจกเขาน่าจะพ่นเคลือบหรือเปล่าไม่แน่ใจ ตอนเคลือบฟิล์มไปพ่นเคลือบไว้หรือเปล่าเดี๋ยวจะไปโทษใบปัดน้ำฝนเขาเดี๋ยวเขาจะว่าเอาไม่รู้ว่ากระจกเขาเคลือบมาให้หรือเปล่า ตอนที่ออกรถมา แต่ดังนะครับก็ เป็นรถที่ขับสนุกนะคันนี้ครับ G เขาบอกว่า G Class เนี่ยเป็นรถที่ขับสนุกนะครับเขาเรียกว่า มาเฟียดูไบ ฉายาเขาเป็นมาเฟียดูไบนะครับ ดำมืดแห่งท้องทะเลทรายนะครับเข้าโรงงานมาแล้วฝนตกนี่ไงน้ำมันมาแล้วเมื่อกี้นี้ ผมบอกว่าโรงงานเขาแจ้งว่าน้ำมันหมดนะครับก็เลยยังไม่ได้ ทำ วันนี้มีรถจะรับเยอะผมก็เลยเดี๋ยวเราจอดรถเข้าที่เข้าทางนิดนึงสต็อกมันเยอะเดี๋ยวเขาโฟลรถไม่ได้นะครับเดี๋ยวเขาจะว่าว่าจอดรถไปเกะกะเขา นะครับเราทำอะไรต้องไม่ไปเป็นภาระคนอื่นเขาไปลุยนะครับ ผมมาลุยกัน คันนี้รถคันนี้ลูกค้าจะรับพี่จอนไปไหนแล้วพี่เบิ้มพี่จอน อันนี้เบอร์12เบอร์10นะครับอันนี้คือรถที่ลูกค้าจะรับพี่จอนเบอร์10ใช่ไหม10หรือ12เบอร์10เอากาวมาด้วยคือปัญหาเนี้ยนะครับลูกค้าจะรับแล้ว QC เนี่ยเขาตรวจแล้วเขาไม่ให้ผ่านคือ skirt เนี่ยมันแน่นแต่ว่าเราบอกว่าเวลาวิ่งอ่ะไอตัวเนี้ยปกติเขาจะใส่กาว2หน้าด้วยแล้วมันจะกระพือนะฮะมันจะกระพือ เวลานั่งอยู่ในรถอะเสียงมันจะดังได้ยินผมก็เลยบอกว่าวันนี้อุปกรณ์เนี่ยสำคัญเพราะเวลาใช้พวกนี้ขันเนี่ยมันทำงานได้ยากนะครับมันต้องไปซื้อพวกนี้มาเลยจะทำงานใหญ่เนี่ยเอาพวกอุปกรณ์ที่มันช่วยทุ่นแรงมาเลยคือเบอร์10พวกเป็นไฟฟ้าเนี่ยเข้ามาพี่จอนขอกาว2หน้า 3M มาหน่อยเอามาแล้วเบอร์10ผมเอามาแล้วเอากาว2หน้า 3M มาให้หน่อยคือบางอย่างเนี่ยเด็กเนี่ยครับที่อยู่ในโรงงานเนี่ยเขาอาจจะไม่เข้าใจเหมือนเราผมเจอลูกค้ามาผมรู้ว่าลูกค้าต้องการอะไรฉะนั้นอันเนี้ยนะครับพี่จอนเราต้องก่อนที่เราจะยึดแน่นเนี่ยนะครับอันเนี้ยที่ผมบอกพี่จอนคือมันต้องติดกาวให้เขาก่อนกินกาวไว้ให้ยึดให้หมดเลยอันเดี๋ยวพี่จอนช่วยลากล็อก ช่วยติดกาวเพราะตัวเนี้ยไม่งั้นมันจะกระพือแล้วมันดังเวลาวิ่งนะครับถามว่าเรายึดน็อตเข้าไปเนี่ยมันไม่อ้าแล้วนะแต่ว่าโอกาสที่มันจะกระพือมันมีครับมันต้องใช้กาวสองหน้าเนี่ยช่วยซึ่งของเก่าเนี่ยเขาก็มีกาวอยู่แล้วแหละเนี่ยฮะจะเห็นแต่ว่ากาวเนี่ยมันหลุดไปนะครับ พี่จอนมีกรรไกรไหมมาช่างจอนมากับผมเลยต้องบอกว่าเป็นทีมงานมืออาชีพของเราน้องเขารู้อยู่แล้วแหละแต่ว่าตอนนี้มันมีเด็กใหม่เยอะน้องเขาต้อง train เด็กใหม่ถือหน่อยครับเดี๋ยวผมจะตัดพี่จอนกับผมจะวางลงตรงนี้เดี๋ยวผมจะยึดพี่จอนหยิบไปฮะวางลงแนวมันเลยนะพี่จอน รีดเลยครับอันนี้มันขึ้นบนไปนิดนึงสเกิร์ตเรื่องรถที่มันมีสเกิร์ตเนี่ยครับคือเขาติดตั้งมาแล้วแล้วตอนเราซื้อมาเนี่ยเราก็ไม่ได้ถอดสเกิร์ตเพราะลูกค้าก็ชอบความสวยเราก็ใส่ให้ไปแบบนี้ครับเราก็ใส่สเกิร์ตให้ไปใส่ให้ปกติเลยครับเพราะว่าเราก็อยากให้ลูกค้าได้รถที่มันสวยออกไปฉะนั้นเราก็จะไม่ได้แกะสเกิร์ตออกแต่เราจะต้องทำสเกิร์ตให้มันอยู่และให้มันดีพี่จอนลากมา พี่ว่าติดพี่จอนติด กดไปนะทีเนี้ยอันเนี้ยตอนแรกอ่ะผมมาอยู่กับที่ผมเห็นพี่จอนเนี่ยจอนใช้ตัวเนี้ยมันลำบากผมว่ามันลำบากในการที่มันจะไปยึดผมบอกว่าพอเป็นเบอร์10ผมว่ามันง่ายง่ายที่มันจะทำง่ายเพราะว่ามันเป็นไฟฟ้าแล้วพี่จอนทีนี้เวลาเรายึดเนี่ย มันง่ายแล้วมันจะอยู่เลย เนี่ยครับมันจะอยู่และมันยังไงก็ไม่อ้าแล้วมันก็จะไม่ดังด้วยแล้วพี่จอนก็ไม่ต้องไปขันด้วยต้องโทษพี่เบิ้ม ต้องโทษพี่เบิ้มผู้จัดการ ไม่ยอมลงทุนเครื่องมือที่มันดีๆคือจริงๆลงทุนแหละลงทุนเยอะแล้วแล้วก็ไม่เอามาใช้คนเป็นร้อยแต่ให้ใช้เครื่องมือแบบนี้อยู่ แล้วจะผลิตรถวันละ300 400ต้องโทษพี่เบิ้ม นะครับ คือจริงๆแล้วถ้าเครื่องมือมันดีอ่ะมันทำไวลูกค้าก็รถเนี่ยมันเนี่ยคราวนี้แน่นตึ๊บจริงๆฉะนั้นเครื่องมือเนี่ยมันผมว่ามันมีประโยชน์สำคัญพี่ต้องเอามา แน่นเปี้ยพี่เบิ้มโอเค เนี่ยแหละนะครับแน่นเปี้ยพี่จอนมา พี่ต้องบอกลูกน้องพี่ คือวันเนี้ยพี่เบิ้มด้วยไอ้อย่างเงี้ยมันเสียเวลามันติดขัดเรื่องอุปกรณ์เราต้องลงทุนถูกไหมพี่ไปนั่งเอาเบอร์10ขันอยู่2ชั่วโมง3ชั่วโมงลูกค้าจะรับรถไม่ได้ทักทีลูกค้าเขาก็ไม่สบายใจเอ๊ะทำไมผมมารับรถรถผมไม่เสร็จทั้งทีทั้งที่มาดูรถเนี่ยดูให้ลูกค้าดูรถนะครับรถปีใหม่กิ๊บเลยนี่ ตัวใหม่ล่าสุดแต่รถเขามาดูก็ไม่ได้เป็นไรเลยเดิมทุกอย่างเลยแต่รถผมเนี่ยมานั่งรอทำไมไม่เสร็จสเกิร์ตติดปัญหาแค่สเกิร์ตนะครับผมบอกว่าสเกิร์ตโอ้ไม่ยิงให้เขาให้คือแค่นี้เองนะครับฉะนั้นวันนี้ไปขี้เหนียวไม่ได้แล้วก็ฟิล์มเราก็ติดให้ใหม่อยู่แล้วเนี่ยฟิล์มติดให้ใหม่อย่าขี้เหนียวกับสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับลูกค้าแล้วก็อย่าห่วงว่าทำไปแล้วมันจะเป็นการเพิ่มต้นทุนนู่นนี่นั่นผมบอกเขาเสมอทำไปเถอะครับลูกค้าครับเดี๋ยวเขาพาคนอื่นมาหาเราได้อีกถ้าเขาพอใจคุณแล้วคุณทำให้เขาพอใจนะครับเต็มที่ครับพี่จอนฝากไว้ด้วยเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมมีวันนี้เดี๋ยวอยู่ที่โรงงานนะครับช่วยน้องๆเขามีอีกหลายๆคันที่เป็นปัญหาอยู่